สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะครับ ผมเป็นรถคอกนะครับผมกระบะตอนเดียวเสริมแหนบกระทะผ่า ใส่คอกเหล็กให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นรถกระบะตอนเดียว ราคาแสนกว่าบาทแล้วก็สองแสนกว่าๆนะครับผ่อนถูกๆดาวน้อยๆผ่อนถูกๆมีให้เลือกอยู่ ห้าหกคันเนาะพี่น้องเนาะส่วนรายละเอียดรถจะเป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจใครหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับรถคอกนะครับผมที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ ห้าหกคันนะครับมี Toyota Hilux Revo สองคันนะครับแล้วก็จะมี Mitsubishi Triton แล้วก็จะมี Isuzu D-Max ไฟตาข้าวหลามตัดอยู่สองคัน ราคาแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าเริ่มจากคันแรกครับผมเป็นรีโวคันนี้นะครับผมกระบะตอนเดียวคอกสูงนะครับนี่คอกสูงอ่าเสริมแหนบกระทะผ่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งาน นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับเครื่อง สองจุดแปด ด้านในสวยงามนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบนึงครับรีวิวเป็นคันๆไปคันนี้เอามารวมให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันก่อนนะครับดูคร่าวๆก่อน นะครับหรือใครที่อยากจะดูคันไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ รีโวคันนี้นะครับขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาว ห้าพัน บาทเด้อคันนี้เด้อ คันนี้ดาว ห้าพัน บาทสีขาวคันนี้ผมป้ายทะเบียนพอพึ่งกอไก่หกศูนย์เจ็ดเก้าสกลนครคันนี้ดาว ห้าพัน บาทส่งงวดเดือนละอ่า เดือนละ หกพันแปดร้อย นะครับคันนี้ หกพันแปดร้อย นะครับแล้วก็รีโวคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด เหมือนกันนะครับคอกสูง เสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ สามแสน สี่หมื่นห้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทคันนี้ดาว ห้าพัน บาทนะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ไอ้สองพันสิบเจ็ด คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับส่วนคันนี้ลืมบอกปีนะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปดอ่าสองพันสิบแปด เลยต้องเลยได้ดาวถูกหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่ขึ้นมา ปี สองพันสิบแปด ดาว ห้าพัน บาทนะครับคันนี้คันนี้ดาว เก้าพัน บาทส่งงวดเดือนละอ่า เดือนละ หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย ส่วนมิซูไททันคันนี้นะครับมิซูไททันคันนี้ นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะพี่น้องเอ้ย คันนี้ดาว ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ มิซูไททันสีขาวคันนี้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับปิดป้ายกรุงเทพนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับคอกสูงนะครับนี่ กระทะผ่า นะครับเสริมแหนบให้เรียบร้อยด้านในสวยงามนะครับนี่ด้านในสวยงาม เกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ นะครับราคาอยู่ที่ อ่า สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่าสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทส่วน ดีแม็ก ไฟตาข้าวหลามตัดคันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ คันนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับพร้อมโอน ใส่คอกเหล็กให้เรียบร้อยนะครับคอกสูงนะอ่าคอกสูงไม่สูงเท่าไหร่ อ่าเท่าหัวกระบะนะครับนี่เท่าหัวเก๋งเนาะพี่น้องเนาะ คันนี้แหนบเดิมนะครับกระทะกระทะกระทะเดิม อ่าใส่กระทะเดิมแหนบเดิมแต่เราติดคอกสแตนเลสให้นะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับรถสวยนะครับนี่ ซื้อสด ลดได้อยู่นะครับซื้อสดลดได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า ดีแม็ก คันนี้นะครับเล่มพร้อมโอน นะครับรถปีอะไรเดี๋ยวดู ดูใบก่อนนะครับ อ่าพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานใครที่อยากจะได้รถอ่าคอกนะครับรถคอก อ่าราคาถูกๆนะครับ ดีแม็ก ตอนนี้เรามี ดีแม็ก อยู่สองคันนะครับ ราคาแสนต้นๆนะครับแสนต้นๆนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี อ่า ปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่จดทะเบียนปีห้าสี่ อ่านะครับจดทะเบียนปีห้าสี่หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ปีห้าสี่พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับใครที่ อยากจะดูแบบรายละเอียดรอบๆนะครับ ส่วนคันนี้คันสุดท้ายนะครับเป็น Isuzu D-Max คันนี้นะครับ อ่าคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับได้คอกสแตนเลสนะครับกระทะเดิมนะครับแหนบเดิม นะครับ กระทะเดิมแหนบเดิมนะครับ ปี ปีสองพันสิบเอ็ดปีห้าสี่เหมือนกันนะครับปีเดียวกันนะครับปีเดียวกันแต่คันนี้หนึ่งแสน แสนเก้าหมื่น อ่าเก้าพันบาทแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ดีแม็ก คันนี้นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท แล้วก็ ดีแม็ก คันนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทปีเดียวกันรุ่นเดียวกันสีเดียวกันนะครับ สีเดียวกัน นะครับแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ส่วนมิตซูไททันคันนี้ขายอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวได้คอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าเรียบร้อยเลย นะครับฟรีดาวส่งงวดเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาท มิซูคันนี้ส่วน รีโวคันนี้เครื่อง สองจุดแปด นะครับเครื่อง สองจุดแปด คอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่านะครับคันนี้ ดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาท ส่งงวดเดือนละ หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย ด้านในสวยงาม เกียร์ธรรมดา นะครับ สวยจริงๆ เบาะสวยเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี นะครับ ในคอกสูงด้วย เสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวรอบนึงนะครับ ส่วนรีโวคันสุดท้ายนี้ก็เครื่อง สองจุดแปด เหมือนกัน นะครับ คันนี้ดาว ห้าพัน บาทนะครับคันนี้ นะครับ ดาว ห้าพัน บาท อ่า ดาว ห้าพัน บาทนะครับ สวยพร้อมใช้งานนะครับนี่ กระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้จะได้ปีสูงขึ้นมาหน่อย เลยได้ดาวต่ำนะครับ ขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรี ดาว ห้าพัน บาท งวดเดือนละ หกพันแปดร้อย นะครับคันนี้ รถคอกก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะใครที่อยากจะได้รถคอกนะครับกระบะตอนเดียว ไปไว้ใช้งานก็มีรถอยู่ ให้เลือกอยู่ หกเจ็ด คัน นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างใครจะมาดูรถให้โทรมาสอบถามก่อนว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเข้ามา หรือเข้ามาดูรถที่เต็นท์นะครับเต็นท์สุพงษ์รถบ้านอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครก็ให้บอกมาด้วยว่า มาจากเต็กอ่ามาจากเพจส้มแบ้นะครับเราจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับ อ่าเราจะได้ส่วนลดพิเศษบอกว่ามาจากเพจได้พี่น้องเด้อส่วนคลิปหน้านะครับจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับหรือใครที่อยากจะดูรถอะไรก็เม้นมาได้ เดี๋ยวส้มแบ้จะหามาให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ